สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะเด็กๆคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนหน่วยคณิตศาสตร์แสนสนุกค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ คณิตศาสตร์มีอยู่ทั่วไปในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เช่น เด็กๆไปโรงเรียน เด็กๆได้เงินค่ะ ได้เงินได้สตางค์ คนละกี่บาทคะ บางคนได้ สิบ บาทค่ะ บางคนได้ ยี่สิบ บาทค่ะ เช วันนี้เด็กๆ นั่งล้างจาน จานของเด็กๆ มีทั้งหมดกี่ใบ บางคนล้างจานแล้ว วันนี้ล้างจานได้ห้าใบนะคะ คณิตศาสตร์ของเราจะมีอยู่ในชีวิตประจำวันวันนี้ ครูจ๋าจะมาพาเด็กๆนับเลขภาษาอังกฤษจำนวน หนึ่งถึงสิบ กันนะคะเด็กๆ ท่องตามคุณครูนะคะ one หนึ่ง หนึ่งคือมีจำนวนของหนึ่งชิ้นค่ะเด็กๆ two two สอง มีจำนวนสิ่งของ สองชิ้นค่ะเด็กๆ three สาม มีจำนวนสิ่งของทั้งหมด สามชิ้นนะคะเด็กๆค่ะ four four มีจำนวนสิ่งของทั้งหมด สี่ชิ้นค่ะ five five แปลว่าห้า มีจำนวนสิ่งของทั้งหมด ห้าอย่างนะคะ หรือห้าชิ้นก็ได้นะคะเด็กๆ six หกค่ะ มีจำนวนสิ่งของทั้งหมด หกชิ้นนะคะ seven เจ็ด มีจำนวนสิ่งของทั้งหมด เจ็ดชิ้นนะคะเด็กๆ eight eight แปด มีจำนวนสิ่งของทั้งหมด แปดชิ้นค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ ต่อไปเลขอะไร nine nine เก้าค่ะ มีสิ่งของทั้งหมด เก้าชิ้นค่ะเด็กๆ ten สิบ มีจำนวนสิ่งของทั้งหมด สิบ ชิ้น เด็กๆคะ วันนี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวัน และการนับจำนวนตัวเลข หนึ่งถึงสิบ ไปแล้วนะคะ ต่อไปให้เด็กๆเตรียมหนังสือแบบเรียนไว้ แล้วไปทำตามครูจ๋าเลยค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กสามขึ้นมาแล้วนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆเปิดหน้าที่ สิบสาม ค่ะ เหมือนคุณครูเลยนะคะ สิบสาม มีเลขหนึ่งกับเลขสามอยู่ด้านซ้ายมือของเด็กๆด้านล่างนะคะ เด็กๆมาดูกันเลยนะคะว่าหน้านี้เขาให้ทำอะไรบ้าง หน้านี้เขาบอกว่าสถานที่นี้มีใครอยู่บ้างนะ แล้วให้เด็กๆเขียนตามรอยปะและลากเส้น โยงภาพให้สัมพันธ์กันนะคะเด็กๆ เด็กๆคะ ในภาพนี้มีสถานที่อยู่สี่แห่งนะคะ เดี๋ยวเด็กๆอ่านตาม และท่องตามคุณครูจ๋าไปเลยนะคะ ภาพที่หนึ่ง โรงอาหาร ภาพที่สอง ห้องพักครู ภาพที่สาม ห้องเรียน ภาพที่สี่ สนามในโรงเรียน แล้วเด็กๆมาอ่านบุคคลที่อยู่ในภาพไปพร้อมๆครูจ๋าอีกนะคะ ก่อนอื่นเรามานับกันนะคะว่าบุคคลที่อยู่ในรูปภาพมีจำนวนกี่คนค่ะเด็กๆ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง สาม ภาพที่สี่ มีจำนวนทั้งหมดสี่คนนะคะ ภาพที่หนึ่ง เด็กๆอ่านตามคุณครูเลยนะคะ พานโรง ภาพที่สอง ครู ภาพที่สาม ครูใหญ่ ภาพที่สี่ แม่ครัว เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆ ทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เหมือนของคุณครูไหมเอ่ย สวยกว่าของคุณครูจ๋ามากเลยนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆทำงานเสร็จแล้วเขียนตามเส้นประแล้ว โยงเส้นภาพเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆ อย่าลืมนะคะนำภาพผลงานของเด็กๆที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ถ่ายให้คุณครูประจำชั้นของเด็กๆ ดูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆ หยิบหนังสือแบบฝึกหัดสระภาษาไทยขึ้นมานะคะ เปิดหน้าที่ สิบสอง ค่ะ หน้าที่ สิบสอง มีเลขหนึ่งกับเลขสอง มุมบนด้านซ้ายมือของเด็กๆนะคะ เด็กๆคะ เดี๋ยวครูจ๋าจะพาเด็กๆอ่านสระนะคะ บรรทัดที่หนึ่งสระอะ บรรทัดที่สองอ่านว่า พออะพะ บรรทัดที่สาม พอพานอ่านว่าพอ ให้เด็กๆนำสระอะมาเติมด้านหลังพยัญชนะพอพานนะคะ ทั้งสี่ตัวเลยนะคะ ตามตัวอย่างนะคะ บรรทัดที่สี่ อ่านว่ามออะมะ บรรทัดที่ห้ามอมะ อ่านว่ามอ ให้เด็กๆนำสระอะมาเติมหลังพยัญชนะมอม้า บรรทัดที่หก จออะจะ บรรทัดที่เจ็ด จอจาน อ่านว่าจอ ให้เด็กๆนำสระอะมาใส่หลังพยัญชนะจอจานนะคะ ให้เขียนตาม ตัวอย่างเลยนะคะ เด็กๆเสร็จหรือยังคะ โอ้โห สวยกันมากเลย เด็กๆเขียนหนังสือเก่งมากแล้วนะคะ มาดูของครูจ๋ากันนะคะ โอ้โห ของเด็กๆสวยงามกว่าของครูจ๋ามากเลยค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆอย่าลืมเขียนวันที่นะคะ เดี๋ยวมา อ่านทบทวนกับครูจ๋าอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สระอะ พออะพะ มออะมะ จออะจะ และบรรทัดสุดท้าย เด็กๆ อย่าลืมเขียนชื่อตัวเองนะคะ ลอกครูจ๋าไม่ได้นะคะ เพราะอันนี้เป็นชื่อของคุณครูนะคะ เด็กๆ เมื่อเด็กๆเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืม นำ รูปใบงานสวยๆของเด็กๆนะคะ ส่งให้ครูประจำชั้น อัดคลิป ท่องสระ ส่งคุณครูประจำชั้นในกลุ่มไลน์ของตัวเองด้วยนะคะ เด็กๆคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำงานเสร็จเรียบร้อยกันแล้วนะคะ คุณครูก็จะมาทบทวนบทเรียนที่คุณครูจ๋าได้สอนเด็กๆนะคะ วันนี้นะคะคุณครูสัปดาห์นี้ครูจ๋าสอนหน่วยคณิตศาสตร์แสนสนุก วันนี้ครูจ๋าสอนเด็กๆให้เรียนรู้เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ และสอนอะไรนะคะ สอนให้เด็กๆรู้จักจำนวนนับ หนึ่งถึงสิบ เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะคะเด็กๆ และในหนังสือแบบเรียนนะคะ ครูจ๋าหนังสือแบบเรียนอะไรนะคะ หนังสือแบบเรียนบุคคลและสถานที่ แวดล้อม เด็ก ชั้นอนุบาลปีที่สามเห็นไหมคะเล่มสีแดงๆนะคะคุณครู สอนให้เด็กเรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่และบุคคลที่ควรจะอยู่ในสถานที่ที่นั้นเช่นโรงอาหาร ใครที่ควรอยู่ในโรงอาหารคะเด็กๆแม่ครัวหรือพ่อครัวนะคะ ส่วน อีกสถานที่หนึ่งก็คือห้องพักครูห้องพักครูก็คือครูใหญ่นะคะครูใหญ่อยู่ในห้องพักครูและก็มีห้องเรียนของเรานะคะ ห้องเรียนของเราใครอยู่ในห้องเรียนของเราคะเด็กๆก็ครูจ๋าไงคะและครูประจำชั้นของเด็กๆค่ะนะคะเราอาจจะได้เรียนแบบออนไลน์ onsite และ on hand ยังไงเด็กๆก็เจอคุณครูของตัวเองนะคะ สถานที่อีกสถานที่หนึ่งอันดับสุดท้ายก็คือ สนามในโรงเรียนค่ะเด็กๆใครอยู่ในสนามในโรงเรียนของเราคะเด็กๆ ภารโรงนะคะภารโรงอาจจะเป็นคุณป้าคุณลุงนะคะภารโรงอยู่ใน สนามในโรงเรียนทำไมต้องอยู่ในสนามในโรงเรียนคะทำความสะอาดค่ะเด็กๆเดี๋ยวใบไม้ปลิวเดี๋ยวมีเศษขยะนะคะ และ หนังสืออะไรนะคะ แบบฝึกหัดสระภาษาไทย ครูจ๋าสอนอะไรเด็กๆนะ จำไม่ได้แล้วเอ๊ะจำได้แล้วค่ะเด็กๆก็สระอะยังไงคะสระอะ ผสมคำสระอะ สระอะ ผสมคำสระอะนะคะจำได้ไหมคะคำที่หนึ่งพออะพะ แต่ถ้ามีพยัญชนะ พอพานตัวเดียวอ่านว่าอะไรคะ พอ พออพอ เก่งมากเลยค่ะคำที่สอง มะ มออะ มะ แต่ว่าถ้ามีพยัญชนะมอมะตัวเดียวล่ะคะอ่านว่าอะไรคะ มอ มออะ มะ คำที่สามอะไรนะคะ จออะจะเก่งมากเลยค่ะถ้ามีจอจานตัวเดียวล่ะคะเด็กๆถ้ามีจอจานตัวเดียวอ่านว่าจอค่ะเด็กๆจออ จอ เก่งมากเลยนะคะเด็กๆตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ เก่งมากเลยนะ เด็กๆคะวันนี้ครูจ๋าก็จะมาให้แนวคิดเด็กๆนะคะเกี่ยวกับการปฏิบัติตนในช่วงสถานการณ์ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะเด็กๆก่อนออกจากบ้านให้นักเรียนหรือเด็กๆสวม หน้ากากอนามัย หลีกเลี่ยงไปอยู่ในที่ชุมชน แต่เมื่อเด็ก ออกไปด้านนอกนะคะ ควรเว้นระยะห่างในการยืน หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะเด็กๆ ข้อสาม เด็กๆมาล้างมือด้วยน้ำสะอาดเจลแอลกอฮอล์หรือสบู่นะคะเด็กๆ แต่ถ้าจะให้ดีคุณครูจ๋าว่าให้เด็กๆ อยู่ที่บ้านของเราจะดีกว่านะคะสำหรับคลิปนี้ครูจ๋าลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ